มาเบิ่งชุดก่ออิฐบล็อกนะครับ อันนี้อิฐบล็อก ใส่ PVC 4 นิ้วนะครับ 4 นิ้ว ตัด 15 เซนนะครับ เอามาลนความร้อน ใส่ความร้อน หัวแก๊สของเฮานะครับ หัวแก๊สของเฮา เปิดไฟขึ้น มาใส่ความร้อน พอแต่นิ่มๆ เฮาสิมีแบบนี่ครับ แบบสวมลง พอนิ่มแล้วสวมลง เฮ็ดขึ้นรูปนะครับ ขึ้นรูปให้มันได้ ขึ้นรูปให้ได้ทรงนี้แหละครับ นี่ครับ ออกวงรีนะครับ ขึ้นรูปให้ได้ทรงนี้ก็มาขีดตัดแต่งช่วงปูนออก อันนี้คือคีบนะครับ คีบอิฐนะครับ นี่มาเบิ่งกัน นี่คือประกอบแล้วเรียบร้อย นี่คือประกอบแล้วเรียบร้อยนะครับ ดึงมันมอนนะครับ นี่ชุดก่ออิฐมือใหม่ก็เฮ็ดได้เด้อครับนี่ ชุดก่ออิฐบล็อกนะครับ อิฐบล็อก 6 เซนนะครับ อิฐบล็อก 6 เซน ก่ออิฐแดง 6 เซนได้นะครับ ดึงมันมอนแบบนี้แหละครับ นี่วิธีเฮ็ด เฮ็ดใส่ได้ครับ สายช่าง